สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู ต้มยำปลาทูสด เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของวัตถุดิบในการทำต้มยำปลาทูสด วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย ปลาทูสด ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง กระเทียม พริกจินดาแห้ง เห็ดออรินจิ ใบกะเพรา พริกจินดาเขียว ต้นหอม ผักชี ผักชีฝรั่ง น้ำมะนาว เกลือ ผงปรุงรส น้ำปลา เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ เราก็นำหม้อนะครับ ใส่น้ำ ตั้งเตาเปิดไฟนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่เกลือนะครับ ใส่เกลือลงไป แล้วก็เครื่องต้มยำของเรานะครับ ก็จะมีข่า ตะไคร้ กระเทียม หอมแดง ใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนพริกจินดาแห้งกับใบมะกรูดเดี๋ยวไว้ใส่ทีหลังนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนะครับ เดี๋ยวเราค่อยจะนำวัตถุดิบต่างๆใส่ลงไปนะครับ ติดตามดูกันต่อนะครับ เดี๋ยวปิดไฟไว้ปิดฝาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีนะครับ นี่เมื่อเราตั้งน้ำมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดฝาหม้อดู น้ำเราเริ่มเดือดแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะครับ แล้วต่อไปนะครับผมก็จะใส่เห็ด ออรินจินะครับ แล้วก็ตามด้วย พริก จินดาแห้ง และพริกจินดาเขียวนะครับใส่ลงไป คนน้ำดู นิดนึงนะครับ ต่อไปผมก็จะชิมน้ำดูนิดนึง โอเคนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะหรี่ไฟลงนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะใส่ปลานะครับนำปลา ปลาทูสดนะครับใส่ลงไป ค่อยๆใส่ลงไปนะครับ ตอนนี้เราก็หรี่ไฟลงมานะครับไม่ต้องเป็นไฟแรงนะครับ ใช้ไฟกลางๆ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะปิด ฝาไว้นิดนึงนะครับแง้มฝาไว้นิดนึง เดี๋ยวรอให้ปลาสุกนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีนึงนะครับ เมื่อเราปล่อยปลา ตั้งมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับเราก็จะมาเปิดฝาหม้อดูนะครับ น้ำแกงเราก็ เริ่มเดือดแล้วตอนนี้ปลาเราเริ่มสุกแล้วนะครับ เพราะปลาใช้เวลาไม่นานนะครับก็สุก เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะนำใบมะกรูดนะครับใส่ลงไป แล้วก็ คนให้ทั่วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่ ผักนะครับ ต้นหอม ผักชีฝรั่งนะครับ ใส่ลงไปเลย คนเล็กน้อยนะครับ มีฟองนิดนึงเราก็ ทำการช้อนฟองออกนะครับ ช้อนฟองออกให้หมดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่ ใบกะเพรานะครับ เพิ่มความหอมให้กับ ต้มยำของเรานะครับ ชอบมากก็ใส่มากได้นะครับ นี่ผมใส่นิดหน่อย เพิ่มความหอมหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะชิมรสชาติอีกนิดนึง โอเคนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะปิดไฟเลยนะครับเนื้อปลาเราสุกแล้ว นี่นะครับ เนื้อปลาเราเริ่มสุกแล้ว ผมก็จะปิดไฟนะครับแล้วผมก็จะใส่น้ำมะนาวนะครับ แล้วก็ คนนะครับคนนิดนึง แล้วเดี๋ยวผมขอชิมนิดนึงนะครับเมื่อใส่น้ำมะนาวลงไปแล้ว รสชาติเราได้หรือยัง อืมโอเครสชาติเราได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ปิดฝาไว้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งเมื่อตอนตักเสิร์ฟใส่ชามนะครับ ว่าสีสันจะน่ารับประทานขนาดไหนกับเมนู ต้มยำ ปลาทูสด ติดตามดูกันต่อครับ สำหรับเมนูนี้ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ เดี๋ยวเรามาตักใส่ชามกันเลยนะครับกับเมนู ต้มยำปลาทูสดนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ ควันฉุยเลยนะครับ หอมน่ารับประทานมาก เดี๋ยวขอตัวจัดชามก่อนนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของ ต้มยำ ปลาทูสดที่เราตักใส่ชาม พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ แต่งห หน้าด้วย ผักชี นิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมาก สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ